ใครที่ใช้รถฟอร์ดและติดตั้งกล้องหน้าแท้ตัวนี้อยู่สงสัยใช่ไหมครับว่ามันเชื่อมต่อยังไงแล้วก็ทำงานอะไรได้บ้าง มาดูกันครับ วิธีเชื่อมต่อเราต้องมีแอปนี้ก่อนครับ ซึ่งสามารถไปหาได้ใน Apple Store หรือว่า Google Play ครับ ค้นหาเลยครับคำว่า ดี ที เอฟ ครับ เลื่อนลงมาครับ ลักษณะของตัวแอปครับจะเป็นสัญลักษณ์ไอคอนแบบนี้ครับ ก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ พอเข้ามาในแอปครับเขาจะมีให้เราเลือกครับว่ากล้องของเราเป็นชนิดไหนครับ อย่างอันแรกครับคือกล้องหน้าแบบเดียวครับ ส่วนอันที่สองครับคือกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังครับ แต่ก่อนที่เราจะกด select ครับให้เราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวกล้องก่อนครับ ไปเลือกที่ Wi-Fi ได้เลยครับ ทีนี้ก็มาเลือก Wi-Fi กล้องครับก็คือ ดี ที เอฟ เก้าร้อย ครับ รหัสของตัวกล้องครับก็คือ หนึ่งถึงแปด ครับ เมื่อเชื่อมต่อขึ้นเครื่องหมายถูกแบบนี้ แล้วก็ขึ้นคำว่าไม่มีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตครับ เราก็กลับไปที่ตัวแอปเหมือนเดิมครับ ทีนี้กล้องก็จะเป็นแบบ Real Time นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความคมชัดของกล้องนี้กันดูนะครับ ทีนี้เราต้องการดูอัลบั้มย้อนหลังครับ ให้กดไปที่ตรงอัลบั้มตรงนี้ครับ กดเลือกคำว่า ดี วี อาร์ ครับ กดเลือกคำว่าวิดีโอครับ ตัวกล้องก็จะบันทึกไว้อัตโนมัติครับ ตรงนี้เราก็สามารถโหลดเข้าเครื่องได้ครับ มีให้ตั้งแบบ Park Mode ครับ โหมดฉุกเฉินครับ วิดีโอหรือว่ารูปภาพครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วแค่นี้ก็ง่ายๆครับ ก็ลองไปเล่นกันดูครับ